ครับผมก็สวัสดีครับผม อันนี้หนอนจะเล่นงานเยอะหน่อย อันนี้มีแต่หนอนลงไม่ดูแลเอาครับผมก็อันนี้เป็นอังกอร์นะ ที่จริงดอกเยอะนะอังกอร์ตัวนี้ แต่ว่าหนอนเล่นงานเยอะไปหน่อย ก็มีอังกอร์ มาให้ดูด้วย ในชุดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับผม อันนี้จะเป็นอังกอร์นะ อังกอร์มาได้ใกล้เลยไหม อังกอร์ต้นนี้นะครับผม อันนี้จะเป็น เอกมงคลสะท้อนแสงก็ประมาณนี้แหละ อันนี้จะเป็นแดงรุมทรัพย์ อันนี้จะเป็นมายายุริ เป็นไม้ชั้นเดียวทั้งหมด4ต้นนะก็ไม้ไม่ใช่ไม้สูงนะถ้าไม้ขนาดสูงจะอยู่ด้านหลังนั่นคือไม้สูงอันนี้ก็ขนาดนี้ไม่สูงก็ เผื่อเราจะชอบไม้ในขนาด <laughs> ในขนาด พ่อทำงานก่อนลูกเอาก่อนลูกเดี๋ยว ก็ชุดนี้ครับผมก็จะอยู่ที่350 บาทนะอันนี้เป็นราคารวมส่ง350 บาทในชุดนี้นะครับผมกี่ต้นนี้350 บาทก็ เพื่อจะลองเอาไปเลี้ยงเพื่อเอาไปเป็นสายพันธุ์มายูริไปทำสายพันธุ์ได้แล้วก็ อังกอร์ก็ไปสร้างสายพันธุ์ได้เช่นกันนะ อ้าวทำไมกิ่ง แบบนี้ล่ะไม่จะหักเลย โอเคนะก็ใช้ได้แหละเผื่อจะลองรับดูไปเผื่อจะลองดูเอาไปเลี้ยงทำสายพันธุ์ครับผมขอบคุณนะครับผมที่มาเยี่ยมชมขอบคุณและสวัสดีครับอ๋อลืมบอกไป มันมีไก่รอยไก่เหยียบนะเนี่ยตรงนี้เนี่ย มันจะ แต่ว่าใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะรอยไก่เหยียบกิ่งนี้เนี่ย เกือบฉีกนะแต่ยังไม่ถึงฉีกหรอกเกือบฉีกนะบอกไว้ก่อนนะแต่ก็โอเคเผื่อรับนะครับผมก็ขอบคุณครับผมที่มาเยี่ยมชมขอบคุณสวัสดีครับ